มีใครรู้สึกไหม
อุ้ย
ว่าโลกใบนี้
อุ้ย
มีแต่คนดีๆเต็มไปหมด
อุ้ย
หรือมันถึงเวลาที่จะต้องโดน reset
เมื่อกี้แสบ
เอาล่ะทุกคนครูมีเรื่องอยากจะประกาศนิดหน่อยนะ วันนี้มีเด็กใหม่จะมาเรียนด้วยกันกับเรา
งั้นเธอช่วยแนะนำตัวสั้นๆหน่อยได้ไหมครับ
แน่นอนนะ เป็นเด็กใหม่
ไม่ชอบสิ่งเบกกี้จัง
แต่ตาแบบนี้มากเลย
ทำไมถึงอยากเข้าที่นี่อ่ะ
เฮ้ยเลิศนะ
มาให้รู้เลยว่าร้ายอ่ะ
อุ้ย
เพราะอะไรนะ
อุ้ยอุ้ยไม่ตายหรอก
จริง
มนุษย์อ่ะ ชอบทำผิดในเรื่องเดิมซ้ำและซ้ำเล่า จนกว่าจะตาย หรือไม่ก็หายโง่ต่างหากแต่ส่วนใหญ่ก็จะตายก่อนหายโง่กันทั้งนั้นแหละ
อุ้ย เอ้า
หน้าหมดหน้าเหรอ
อุ้ย อุ้ย อยากขายนะใช่ไหมอ่ะ
เจนี่เหรอ
ไม่ได้หรอกจริง
ครูคะเรื่องเรียน
อุ้ย
อยากได้อะไรจากนาโนอีกไหม
คุณวิทยามาก
อุ้ย โอ้ยเมื่อกี้มันเจ็บเกินว่ะ นี่เอาภาพตัดสินเล่นอ่ะ
คนละคนละ
ต่อไปเนี้ย บันเทิงกว่าเดิมแน่นอน
โอ้เชื่อ
เฮ้ยคืออยู่นะ
เชื่อแล้วว่าบันเทิงกว่าเดิม
ก็ดูบันเทิงอ่ะ
มันดูเป็นเรื่องแบบ
เออ
แต่สุดท้ายเขาก็มีแต่เรื่องใกล้ตัวเราหมดเลยอ่ะ
เขาก็เอาแต่ปัญหาแบบ
ปัญหา
ปัญหาสังคมดังๆอ่ะ
เออ
แต่เหมือนแอบเห็นว่าอันนี้แอบสั้นนิดนึงเหมือนจะมีแค่6 ตอนมั้ง
เหรอ
อืม
แต่น่าดูอ่ะ
เป็นซีรีส์ที่แบบถ้ามาก็อยากให้มียาวๆเพราะรู้สึกว่ามันสะท้อนปัญหาสังคมดี
แล้วขยี้ทุกจุด
ใช่ขยี้แบบละเอียดอ่ะ
เออ
แล้วทำสื่อได้แบบดีมาก
อันนี้ก็น่าทำดีนะ
ใช่
แต่ชอบนะมาเพื่อ reset
อืม
เพราะว่าข้าภาคก่อนๆมันเป็นแบบ ไม่รู้อ่ะดูไม่ออกว่าจะทำอะไร แต่นี่ดูเลยว่าแบบ เออ นี่คือแบบมุ่งเลยคนเลวคนเลวอ่ะ
ก็คงปรับ standard ใหม่ คงมี character ที่แตก
ให้เข้าใจง่ายขึ้น
จากคนเก่า ลูกสาวซาตานมีหลายคนอ่ะ
แต่ชอบชอบชอบ
ก็เดี๋ยวรอดูว่าลูกสาวซาตานในเวอร์ชันนี้จะเป็นยังไง